อ่ะสวัสดีพี่น้องป้องปาย เดี๋ยวติดยังบ่นี่ ลำโพงข่อย ลำโพงข่อยติดบ่เดี๋ยวเด้อ ติดอยู่ ลำโพงติดอยู่เอ้า เอาบัดนี้ เมื่อวานฮานอยก็ออกตามความฝันเนาะไปคิดตัวอื่นตัวอื่นมันออกนอยอื่นนะ แปดสิบเป็นออกนอยอื่นใช่ไหม เดี๋ยวนอยพี่ นอยเฉพาะกิจใช่ไหมนอยอะไร เดี๋ยวมื้อนี้โอ้ยมื้อคืนนี่ นอนหลับๆตื่นๆพี่น้องฝันบ่เป็นจำบ่ได้ดอก ฝันจำบ่ได้ดอกแต่ว่าสิถามไพ่ ให้ อันนี้ลาววันจันทร์เนาะรัฐบาลไทยเขาว่าบ่ทันฝันแหม ข้อยอธิษฐานเมื่อคืนนี่คันว่าบ่แม่นตัวที่ให้ไปแล้วหรือซื้อไปแล้วนี่ ก็ให้ฝัน พะนะข่อยบ่ฝันใหม่บ่ฝันเป็นตัวเลขนะ อืมบ่ฝันบ่ฝันใหม่ข่อยก็ว่าตัวเก่าแล้วรัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทยก็ว่าตัวเก่าแล้วเนาะ ตัวให้เมื่อวานนี่ดอก วันนี้ลาวพัฒนาอีกเด้บัดนี้เอาทีละอย่างเนาะหลายหลายพร้อมกันหลายมันตีกัน หรือฮานอยมื้อนี้พร้อมตัว ฮานอยมื้อสิมาหยังล่ะ อ่ะขอแนวทางฮานอยวันนี้ ข่อยตั้งใจว่าสิมาหาจับหาลาวพัฒนาวันจันทร์เด้ เพราะว่าวันจันทร์มันเลขใหญ่ออกของมันสิวุ่นวายนะ เอารัฐบาลวันจันทร์ไว้ รัฐบาลไทยขอมื้อคืนเดียวแล้วว่าคันคันบ่ฝันคันเลขที่ให้ไปแล้วบ่แม่นก็ให้ฝันบ่ฝันว่ะ แสดงว่ามันแม่นแล้วล่ะเพราะว่าข่อยข่อยให้ไปตัวเมื่อวานรัฐบาลไทยให้ไปแล้ว ตัวไหนรัฐบาลไทยตัวนี้ติ เอาเบิ่งแล้ววันจันทร์นี่สิมาแนวไหน วันจันทร์นี่วันพระซ้ำเด้พี่น้องคันข่อยสิฝันก็ฝันคืนนี้แหละเด้อวันจันทร์ คันสิฝันก็วันพระคืนนี้ล่ะ หลับๆตื่นๆนี่เด้อบ่ วันจันทร์นะขอดูกำลังวันวันจันทร์ ปกติขอฮานอยมื้อนี้ ถามคร่าวๆให้ดีกว่าเนาะว่าฝันฝันจะมาสงสัยแต่สองเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า แปดห้านี่แหละมันจะมามื้อนี้บ่ สองเก้าเก้าเก้าแปดห้านี่มันมั่นใจนะเดี๋ยวนะ มื้อเช้าไปทำบุญมา เมื่อเช้าไปทำบุญกุ้มข้าวใหญ่มา บริจาคทาน อ่ะ วันจันทร์จะเป็นอะไรเนาะวันนี้วันอาทิตย์เหรอ เพราะว่าในฝันมันสอง สองเก้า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 แปดห้ายังเหลือคันที่เป็นอันนี้เมื่อวานนี้มันศูนย์ไม่ลีเนาะเป็นศูนย์กับศูนย์แต่ศูนย์ทั้งหน้าเตี่ยเบิ้ลนี่หลีเมื่อวานเนี่ยเอา เอา มื้อนี้วันอาทิตย์เตี่ย สองเก้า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 แปดห้าพนายในนี่แหละจะว่าอีหยังตัวไหนดอกกับห้าศูนย์เด้อ สามห้าศูนย์อันคือความฝันเนาะ แปดห้า แปดห้าหกสอง สามนะ มันจะมาแนวไหนเด้อเด้อ ฮานอยนี่เด้อ สองเก้าเก้าเก้าแปดห้าปะนะเอาจะมาแนวไหนฮานอยเนี่ยแล้ววันจันทร์นี่เนาะไม่ได้ไทยกับลาวเนาะ ข่อยมักสองเก้าไงเด้อเลขตัวเก่า เลขตัวเก่าสองเก้าอยู่ เพราะว่าฟ้าเลขที่มันตัวเก่าเนาะ ย่างไปบ้านพระเยซูอยู่ดีกับไปสะดุดกับอัน สะดุดกับ ธรณีประตูไหมวันที่ยี่สิบเก้าไหม ยี่สิบเก้าสิออกวรัฐบาลไทยนี่ นะเพราะว่ามันหกสองเก้าใช่ไหม เดือนเดือนดับ แล้วก็ คือสองเก้าเก้า สองเก้าสิมาตัวเก่าซะบ่ นะ อันนี้จันนะ ลาวพัฒนาจะมาเกี่ยวกับอะไรเด้อเรียกลาวพัฒนาเด้อถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเลยนะ เอาเด้อพี่น้อง สองเก้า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 แปดห้าเนี่ยสิมามื้อนี้บ่เด้อห้าน้อยเด้อถามห้าน้อยก่อน มีตัวนี้ที่อยู่ในใจอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายครูบิดามารดาครูอาจารย์เทวดาทั้งหลายเด้อขออนุญาตสับไพ่ ดูเรื่องทำนายเรื่อง สถิติตัวเลขเนี่ย จะออกฮานอยไหมเดี๋ยวออกลาวไหมก็เพื่อแบ่งปันผู้ที่เข้ามาชมก็ขอให้อย่าปิดอย่าบังนะ ไม่ได้เอาเพียงเพียงผู้เดียวก็แบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจงเปิดทางนะเอ้า เด้อ ในใจข่อยสองเก้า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 แปดห้านี่สิมาฮานอยมื้อนี้บ่ ในใจในใจจับคู่นี่นี่ใช่ไหม ปึ๊บโอ้ลงมาทีเดียวกี่ใบเนี่ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อยู่ณตรงนี้ที่ดินเหรอเลขที่ดิน สองเก้าเก้าแปดห้าอีกสองใบ บ่แม่น สองเก้าเก้าเก้าแปดห้าคือบ่ขึ้นวะ เป็นเลขที่ทิน ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้หกสามหรืออะไรหกสามสามหกไหมเอาหกสามสามหกไหม สองเก้าแปดห้ามันอยู่ในใจซื้อเด้อ หกสามสามหกไหม หกสามสามหกสองไหมเอาสามสามหกสองใช่หรือไม่ นะจะขึ้นไหม ตัวเก่าค่ะนะ เลขตัวเดิมเหรอ สามหกสองมีอยู่ ในสามหกสองไม่ไม่มาหมดทุกตัว เอาเลขตัวเก่ามาใส่ ดูดูเลขตัวเดิมก่อนดิดูนะ ตัวเดิมบอกอะไรเมื่อวานนี่เคยเบิ่งตัวเดิมมาด้วยพี่น้อง ตัวเดิม เลขตัวเดิมดูอะไรเอ่ย เลขตัวเดิม เราพัฒนาถูกกันใช่ไหมคะ เลขตัวเดิม เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ เอาเลขตัวเดิมมาใส่เมื่อวานดูดิ เมื่อวานนี้เลขตัวเดิม สามศูนย์เหรอ ว่าเกี่ยวกับลูกสาวไหม เขาว่าเลขตัวเดิมเกี่ยวกับลูกสาวเมื่อวานนี้คือสามศูนย์ เลขตัวเดิมสามศูนย์แล้วบางสามศูนย์จะมาอีกเด้อสามศูนย์ สามศูนย์นะ เลขสามศูนย์ หกสามศูนย์น่ะนะ หกสามศูนย์น่ะ หกสามศูนย์ฮานอย ใช่ไหม เอาตีถูกอย่างหกสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ การทำนายวิเคราะห์ถ้ากำลังวันมันจะจับได้แปดห้ามีแปดห้าหกแปดห้าสอง เด่นห้านะวันนี้วันนี้เด่นห้านะหรือเป็นห้าศูนย์ไหม ห้าห้าศูนย์ไหมเอา มันเด่นห้านะ หกสามศูนย์ใช่หรือเปล่าหกกับสามมีมา หกสามศูนย์ใช่ไหม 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 สามหนึ่งติ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์แล้วหนึ่งสามศูนย์ติ หนึ่งสามศูนย์นี่เหรอ หนึ่งสามศูนย์ไหมหนึ่งสามศูนย์เอาหนึ่งใส่ใช่ไหม แต่ว่าสองสองเก้าเก้าแปดหานี่มันอยู่ในนี้อย่าลืมอันนี้เด้อสองเก้าเก้าแปดหานี่ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งระวังสามศูนย์เอาหนึ่งใส่ก็เป็นหนึ่งสามศูนย์ สองเก้าเก้าแปดห้านี่เลข <coughs> นี่เลขในในเส้นข่อยแล้วสองเก้าเก้าแปดห้า สองเก้าเก้าแปดห้าถ้าจับในสามมันจะออกมันจะออกมันจะออกอันนี้ไหม มันจะออกห้าน้อยสามน้อยนี่ไหมอะถ้าจับคู่สามคู่เนี่ย จับคู่สองเก้าแปดห้าใช่ไหม สองเก้าเก้าเก้า สามคู่นี้มันจะมาฮานอยมานี่ไหมอะจับสามคู่นี้เลย มันจะมาฮานอยไหม โอ้ยโทรศัพท์มาแล้วบัดนี้ ผมก็จะไปไล่ตัวเราด้วยวันนี้เด้อ โทรศัพท์ไม่แล้ว ก็ยังมาต่อได้เอาสำนีก่อนเอา เอาเอาแต่ห้าน้อยนี่ไปก่อน สองก็เป็นหาซ้ำนี่แหละห้าน้อยเอา พอมีโทรศัพท์เขาอีกเราค่อยไล่ต่อไปได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาพอกันอีก